เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 ดร.ปกรณ์ หงษ์สุพรรณ ประธานสภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เปิดประชุมสภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี สมัยสามัญ สมัยแรก ครั้งที่ 1 ประจำปี พ.ศ. 2565 โดยมี ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และสมาชิกสภาเทศบาล เข้าร่วมประชุมสภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เพื่อพิจารณาญัตติจำนวน 17 ญัตติ และหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมสังเกตการณ์ในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมชั้น 3 เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี